อืม
เอาไหมกล้องนี่สวัสดีครับอาจารย์น้อยครับ
ครับ ครับผม
มื้อนี้ก็มาตามตัวโค้งสุดท้ายของอาจารย์น้อยนะครับ
ครับ อ่า ครับครับ ครับ
อาจารย์น้อยเพิ่นงวดที่ผ่านมาเขาบนเขาล่างนะครับ
อืม
ส่วนบนแอดได้ไปทายอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
ทายอยู่ที่ วัดป่านะครับอยู่ในโบสถ์นะครับ เข้า17ตรงๆนะครับ แต่บ่เข้า3ตัวเข้า2ตัว
ครับ
มาที่สำนักเข้า61แต่ว่าบ่ได้มาทายถ้ำก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับแอดไปทายถ้ำหลายหม่องหลายทีนะครับ
อืม61ฮะ
นี่ครับ
อืมอืม
61ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืม อืม
งวดนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าของเพิ่นจะเข้าบนเข้าล่างอีกบ่นะครับ
อืม
จะเข้า3ตัวบน2ตัวล่างบ่หรือว่าจะเข้า2ตัวบนล่างอีกคือเก่านะครับ
อืม
ซึ่ง ของเพิ่นกำลังเข้าดีนะครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าดีสำหรับของอาจารย์หน่อยนะครับ บัดนี้
จับเอา
งวดนี้นี่เน้นหนักอยู่นี่แหละแม่นบ่ครับ
นี่นะที่นี่นะ
เน้นหนักที่
คิดว่าสิบ่เหลือแล้วเลยเข้างวดนี่เข้าพอได้เกี่ยวเข้าทุ่งหมองใหญ่
วันได้เกี่ยวเขาทงหมดใหญ่เลย
โอ้ยเห็นว่ายามได้ปันได้เกี่ยวเข้าเรียกอยู่นี่หลังรถน่ะเขาสิแต่ว่าให้ซับถึกโตเน้นถึกโตเท่านั้นละ
ครับผม
บ่เหลือ เออ
เอาอยู่ในโบสถ์เข้าไปขอได้อหย่างก่อนงวดนี้
งวดใดงวดมื้อนี้บ่
งวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะ
1 195 197นี่บ่ งวดนี้บ่แล้วก็397 395นี่เฮาน่ะ เลข3ตัวนี่นี่
197เนาะ
197 195แล้วก็397 395
195
อืม
197 195
อืม อืม
อันใดก็อีกนะ
397กับ395
397 395
อืม
จำอะไรที่ไปหลายหมองหลายที่ได้
เออ อันนี้ตัวนี้ล่ะ อืม อืม
ที่นี่เนี่ยจะมี97
อืมอืม95
95
1 2ตัวไว้นั่น
19อันนี้เป็น อยู่โบสถ์นะครับ ในงวดนี้นะครับ ที่ขอมาครั้งแรกๆนะครับ
อืม
แต่ว่า17นี่คือมาตรงกันอยู่แท้เนาะอยู่ในนี่ก็มีอีก
17น่ะ
17อยู่ที่โบสถ์ก็ได้197เนาะ
197แต่ว่า71 17กับตัวเดียวกันเด้ เออเขาสับไปมากับตัวเดียวกันเด้17ตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
บริเวณนี้เนาะ หนึ่งโอ้ยอย่าว่า17มาว่าอีกตัวไป อันนี้จะเป็น9 9กับ6เนาะ
อืม
อยู่นี่เป็น6 อยู่นั่นเป็น9
อืม เก้า ถ้ามาออกอีกโอ้ยหมุนบ่ได้ดอกมันออกแต่ตัวนี้ล่ะมันบ่คือมันบ่
197 อันนี้เป็น176
อืมอืม
6กับ9 เอาแล้วบาทนี้6กับ9อยู่พุ่นเป็น9อยู่นี่เป็น6นะครับสำหรับ3ตัวนะครับ
อืม อืม
แล้วว่า FC จะจับเป็น79 76เป็นสีเนาะครับเนาะ79หรือเป็น76สี
อืม
นะครับ
อืม เจ้ามา อ่า
เอาสำหรับ ตัวเลขแนวทางงวดนี้โอ้สวยงามนะครับเสียดายนะครับ FC แอดบริมาถ่ายทำนะครับเด้อช่วง61นะครับขอโทษขออภัย
อืม ครับผมอืม
FC หลายๆเพราะว่ามาบ่ทันนะครับ
อ่า
มาไม่ทันมาไม่ทัน
วันนี้เลขเข้าเฮาอีกงวดนี้เมื่อวานนี้บ่เดียวเนี่ยเข้าแน่นอนนะ
นะครับ งวดนี้เข้าแท้มันบ่ ครับผม
อ่า
มั่นใจคักแล้ว
ครับ
จัดไปคักแล้วเฮ้
จัดไว้แล้วจัดได้เบิดนะ
ย
จัดได้เบิดแล้ว
เฮ็ดจังไดสิได้จัดน้ำเพิ่นเนาะทีนี้
อะไรเบิดแล้ว อันมีเงินหลายก็เดียวอันมีนุชหลายก็ยังว่าเอาบ่หลายอยู่เนี่ย มันคุ้มค่าได้ไหมเว้ยมันย้ำได้ก็ได้น้อยๆน้อยๆน้อยๆเนาะ
เป็นแต่สะพานบุญในเพิ่นอยู่เรื่อยเลยที
โอ้เป็นแต่ว่าบุญเพิ่นได้เจ้าของโอ้ยโอ้ยย้ำได้ก็ได้
เป็นแต่สะพานบุญในเพิ่นอยู่เรื่อยเว้ย
คุณบ่แม่นแต่บุญนี่พุ่นน่ะ
โอ้ให้ได้โชคเด้
92 มันบ่ที่ว่า 92น่ะ
อเพิ่นนี่ให้ได้โชคได้ชัยน้ำเพิ่น
92 น่ะเข้าอีพุ่นน่ะ92น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะที่ว่าออก92พุ่นน่ะบ่092ได้มันออก2ตัวท้ายบ่
งวด92ก็เป็น
เออนี่น่ะ
092ก็ไปเข้าอยู่ที่92
อืม อืม
29เนาะ
อืมบ่แม่นแต่นี่ไอ้นี่ถืออีหลีได้เลขของมันบอกได้เบิ่งไหม
92 29 ช่วงนี้เขา
ขอ17ยังถืออีกบ่เออ นั่นน่ะ 61น่ะอืม
งวดนี้เขา ที่ผ่านมาเขาบนเขาล่างงวดนี้ก็
อืม อืม
มาลุ้นว่าจะเขาบนเขาล่างบ่
อืม
จะเข้า3ตัวบนหรือ2ตัวล่างไหม
อืมอืม
นะครับหรือว่าจะเข้า 2ตัวบน2ตัวล่างคือเขานะครับมาลุ้นกันนะครับ
อืม อืม
ใกล้แล้วพรุ่งนี้นะครับรีบจัดเลยนะครับเด้อพี่ทุกท่านครับ
อืมได้เลย อ่า
ผู้ใดสาจะบ่ทันนะครับเพราะว่าปล่อยลงไปเข้าใดอัน ไม่อันก็หมดแผงนะครับจะมักจะเป็นแบบนั้น
อืม เลขงามเลขงามเป็นเลขงาม เลขงาม
<laughs> เป็นแบบนั้น
อืม
จะหมดแผงไวนะครับ
อืม
เอาฉะนั้นแล้ว ขอบคุณอาจารย์น้อยหลายๆนะครับที่แบ่งปันนะครับ
<laughs> เอาครับผมครับผม
ที่แบ่งปัน FC นะครับให้โชคให้มันไปน้ำกันนะครับเพิ่นจัดไว้แล้วนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
ครับครับ จัดเรียบร้อยจัดเรียบร้อยเลย
เพิ่นจัดไปแล้ว ฉะนั้นแล้วก็รีบๆจัดนะครับ
อ่า
ซึ่งแอดก็มาตามถึงสำนักเลยนะครับในงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้เข้ามาที่สำนักนะครับก็คือพากันแปลวอยู่ทั้งด้านนอกนะครับแปลวอยู่ที่โบสถ์วัดป่านะครับ เอาจากนั้นแล้ว FC ท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ท่าน ทองใสพารวยนะครับ
โชคโชค
ครับผมท่านใดที่กดแชร์ก็ขอให้ได้กดไลค์ขอให้รวยนะครับกดทั้งแชร์ทั้งไลค์ทั้งคอมเมนต์ด้วย ให้รวยๆเฮงๆปังๆงวด 16 กรกฎาคม 65 เข้าบนเข้าล่างรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ
ได้
เอาซึ่งช่วงนี้ก็มี แขกนะครับมาหาอาจารย์หน่อยเดี๋ยวแอดจะออกไปสรุปตัวเลขแนวทางทางด้านนอกให้นะครับ FC ทุกท่านครับ ขอโชคกับเหรียญรอ6นะครับ16 กรกฎาคม 65 176 76 36 75นะครับส่วนที่ขอมาแรกๆนะครับอยู่ที่ โบสถ์วัดป่า นะครับ197 195 397 395นะครับก็คือตัดออก2ตัวออกมาก็คือ97 95 19นะครับ สรุปแล้ว2ตัวก็มีข้างล่างนี่ก็3หางถ้ากลับด้วยเป็น6หางนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ เป็น3หางกลับด้วยเป็น6หางเช่นกันนะครับสำหรับ2ตัวนะครับเนาะ ส่วน3ตัว176นะครับ ส่วน3ตัว176สนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลง ในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับมักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก่อนที่จะลงทุนคิดให้ถ้วนทีนะครับ การให้แนวทางเป็นของ แอดนะครับ ส่วนการตัดสินใจเป็นของ FC นะครับตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่แน่นะครับบางครั้ง ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเขาเพิ่นกับเขาบนเขาล่างแต่งวันนี้ จะเข้าอีกบ่นะครับอันนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับเอาสำหรับ เอากลับมา ลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับทางด้านนั้น ลมพัดเย็นสบายนะครับ ซึ่งอาจารย์น้อยเพิ่นก็มั่นใจนะครับว่า น่าจะเข้าอีกนะครับเพราะว่าไปขอมาช่วงแรกๆนะครับเพิ่นมาฝันดีนะครับ ฝันว่าได้เกี่ยวเขาหมดทุ่ง หน้าทุ่งใหญ่ๆนะครับ ก็คงจะเข้าอย่างเต็มที่นะครับในงวดนี้มาแน่นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเขาสองตัว สองตัวบนล่างนะครับงวดนี้อาจจะเป็น3ตัวบน2ตัวล่างหรือว่า2ตัวบนพร้อมนะครับ น้องพรได้ตัวไหนว้ายไปแล้ว <laughs> นะครับ ซึ่งเพิ่นกับปลูกกล้วยไว้ เวลาทำพิธี แต่ง ขันแต่งบายศรีก็เอาของเจ้าของเลยนะครับ มีครบเพียบพร้อมดอกไม้ก็มีนะครับ ซึ่งช่วงนี้ แอดก็เพิ่งจะได้เข้ามาตามอยู่ถึงสำนักนะครับ น่าเสียดายในงวดที่ผ่านมาฐานั้นเนี่ย FC คงจะได้ทั้งบนทั้งล่างกับเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาวันนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสสำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่นสวยงามมากๆนะครับ 176 หรือว่า 197 นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่อง ทองใสพารวยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันนะครับ ได้โชคได้ชัยกันไป ในวันพรุ่งนี้เป็นวันตัดสินนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าฝนทำทายจะตกแล้วลมมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุก ยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกๆท่านครับผม